สวัสดีครับมาครับวันนี้จะพามาประกอบมอเตอร์ DC แบบนี้นะครับ มอเตอร์ DC แบบนี้นะครับ มันจะมีไม่มี field coil นะครับ จะเป็นแม่เหล็กถาวรแบบนี้นะครับ ทีนี้ว่าเราดึงลงไปมันจะหลุดโป๊ะลงไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะเครื่องมือนะครับ อันนี้จะเป็นทางสแตนเลสนะครับสแตนเลสนะครับมันมันดียังไงนะครับ แม่เหล็กไม่ดูดนะครับ แม่เหล็กไม่ดูดแบบนี้มันไม่ดูดนะครับ พอเราประกอบมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปดันลงไปนะครับ มันมันจะไม่ดูดอ่าไอ้นี่ของเรานะครับ ซ้ายหรือขวามันจะไม่ดูดนะครับ โอเคมาชมนะครับ ว่ามีอะไรมีเศษอะไรติดหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ต้องสำรวจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ mark ของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ mark ของมันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็อันนี้กดไว้นะครับ ถ้าเราไม่กดไว้มันจะดูดขึ้นป๊อกนะครับ กดไว้แบบนี้ เห็นไหมครับ อาจจะเคลื่อนหานิดนึงแค่นี้เองครับ จากนั้นเราก็เอาซองถ่านมาใส่นะครับ เรียบร้อยเลย